สวัสดีครับ เจอกันตอนสายๆนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผม วันที่ 24 มีนาครับ มาดูแปลงปลูกข้าวกข87นะครับ ก่อนอื่นก็ขอ รบกวนนิดนึงนะครับ กดติดตามกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งด้วยครับผม มาดูแปลงปลูกข้าวกข87นะครับ ซึ่งอายุได้ประมาณ 80 วันแล้วครับ จะเริ่ม กลมแล้วครับ ตั้งท้องมี การแตกกอที่สวยนะครับผม ครับสภาพแปลงครับผม สวยงามมากครับ แตกกอ ข้าวพันธุ์นี้แตกกอดีครับผม เห็นได้ชัดครับผม การแตกกอครับ สวยๆครับผม ข้าวกข87เป็นข้าวเจ้านะครับผมไม่ไวแสงครับ ปลูกได้ทั้งนาปีนาปังนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ปลูกเมื่อวันที่ 3 มกรานะครับ จะร่วมเข้า 80 วันแล้วครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการพันธุ์ข้าวกข87นะครับ แอดไลน์เข้ามาครับ หรือโทรคุยกันได้ครับ จะแปะไว้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผม น่าจะหลังสงกรานต์ ปลายเมษานะครับ ถึงจะได้ปล่อยครับ หรือต้นเดือนพฤษภาครับผม พอดีกับฤดูทำนาข้าวนาปีครับ สภาพแปลงโดยรวมแปลงทั่วไปนะครับ ข้าวสวยๆครับผม ตั้งท้องแล้วครับ ศักยภาพ ข้าวพันธุ์นี้สำหรับนาดำนะครับ ในฤดูนาปีก็ทำได้ถึง 1,500 กิโลครับ ต่อไร่ครับ และแปลงนี้นาปังนะ ก็คงไม่ต่ำกว่า 1,100 ครับผม ดูสภาพทรง แล้วนะฮะไม่ต่ำกว่า 1,100 ครับ ยินดีครับผม ยินดีแบ่งปันให้เกษตรกรชาวนาเรานะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการพันธุ์ข้าวกข87นะครับ ในช่วงฤดูทำนาปีนะครับ แอดไลน์เข้ามาครับ หรือโทรคุยกันก็ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ